เนื้อ วันนี้จะมาหาอะไรกินในห้างเซ็นทรัลกันนะครับผมนี่คือกุ้งอร่อยเหาะแฟมิลี่ กินหม้อ วันนี้กุ้งอร่อยเหาะจะมากินที่ Sukishi นะครับผมเซ็นทรัลหาดใหญ่หัวละ699 บาทรวมเบ็ดแล้วก็อยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทนะทุกคนต่อหัวนะ สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะทุกคน
นี่สแกนเมนู
นี่ สแกนเมนูตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกในโทรศัพท์ได้เลยสะดวกสบาย
อีกไม่เอาเตรียมอะไรไหม เตรียมปากกา
พนักงานเสิร์ฟ โคตรทันสมัยอะทุกคน
ยังไม่ตัดกดจริง
ย่างเลยนะทุกคนย่างเลย
กินอะไร
โอ้ยมันมาอีกแล้วทุกคน
ได้บ้างไหม
ครับ คือถ่ายให้ดูไม่หมดนะทุกคนมันเยอะมากจริงๆนะมันเยอะจริงๆมาดูทุกคน อร่อยอย่างนี้นี่เองไปกันเลย แซลมอนดองซีอิ๊วนะ สดมากหอยเชลล์นะ กินลงไป น่าอร่อยมาก อะไรนะ เข้าไป กุ้งดอง เนื้อแกะ ย่างแป๊บ มันน่าจะร้อนนะทุกคน จืดๆแต่ก็จืดแบบอร่อยนะ ข้าวยำเกาหลี กุ้งแม่น้ำราดซอสเกาหลีลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ ต่อด้วยแซลมอน จิ้มด้วยซอสพริก แบบนี้ทุกคน
นี่เอาโชยุไหม
อร่อยฮะเนื้อแกะทุกคนลองกินกับซอส อาซูมิชิอาชาชาไอภาษาเกาหลีนะ อืม หูย อืม อืม ต่อด้วยซุปซูบารุ เนื้อแกะถ้าไม่แกะกินไม่ได้ต้องแกะก่อน
ปรุงเกะ
แตงกวาเกาหลีทุกคน เนื้องัวชั้นดี ไหนทุกคน เนื้อแกะ จิ้มน้ำจิ้มเกาหลี จิ้มน้ำจิ้มหน่อย เนื้องัว ตาเยิ้มเลยยังไม่ได้นอน ขอสั่งเพิ่มอีกนิดมา ต่อกันเลย เอาละเอาละ ความสุข หมึกเกาหลีต่อ ต้มซอสเกาหลีเข้าไป อะไรไม่รู้ทุกคนน่าอร่อยไปย่างแป๊บคือกินไม่ทันย่างแล้วกินไม่ทันมันไหม้ทุกคนก็เอามารวมในนี้นะรวมทะเลเกาหลีซึ่งเป็นปลาหมึกเกาหลี ดูยาวๆอ่ะคลิปเนี้ย สุกแล้วทุกคนอะไรไม่รู้จิ้มซอสไง
มะเขือ
มันเละๆนะเป็นเนื้อบดแล้วก็ เป็นเนื้องัวบดจิ้มเกาหลี รสชาติมันเปรี้ยวๆร้อนเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ทุกคนเนื้ออะไรไม่รู้ แต่เกาหลีแน่นอน โอ้เข้าไป อ๋อแบบนี้ อ่ะ ปิดท้ายด้วยไอศครีมสไตล์เกาหลีใส่ชีสหรือเปล่าเนี่ยยืดขนาดนี้นะ วานิลาบราวนี่แล้วก็สตรอเบอรี่ มันยืดขนาดนี้เนี่ยมันเป็นไอศครีมชีสนะ อร่อยมาก เจอกันใหม่มื้อหน้านะกดติดตามให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะบ๊ายบาย
รถกูอยู่น้อย ถ้าไปปบเหลือชิบบ้านเนี่ยรถบ้านเพื่อเนี่ยฮะ ไม่รู้จอดได้ไหมเนี่ย